สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาทำผมกัน ที่ร้านน้องเกมซาลอนนะคะ อีเกมเก็บผมให้มันหมดเลยนะ มันน่ารำคาญหมายถึงว่าไล่ผมอย่างเสียเส้นผมน่ะ เปลี่ยนแน่นๆเลยก็ได้ เออแล้วเราจะไปเปิดธนาคารยังไงวันนี้
ก็ต้องรอวันจันทร์แล้วแหละ เพราะว่าอัน
มีคนอยู่
ต้องไปติดต่อแก๊ปยังไงทีนี้ ใครจะพาฉันไปติดต่อ หรือว่าพี่หมอจะทำเอง
ก็สมัครผ่านเมลไงมันจะมีสมัครผ่านเน็ตอยู่ มึงเขียนว่าสมัครแก๊ปเดี๋ยวกูจะสอนเอาโทรศัพท์มาสิ เออ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เข้าไปปุ๊บ เอาไว้ในนี่ เอาไว้ใน Google Chrome นะ เออ มึงสมัครเมลมีเมลไหม
ไม่มี
ก็สมัครเมลก่อน อันแรก สมัครเมลจะจำให้ได้น้ำนะ สมัครเมล
เอาเมลของพี่เจนไม่ได้หรอ
โอ้ยอีดอกถ้าไม่งั้นเขาก็ให้ของคือสมัยเขามึงไม่เห็นมึงอยากอย่างเงี้ยกูถามเนี่ย
อ๋อ
มันเมลซ้ำไม่ได้ ก็เพราะกูเอาใช้ของครูสะที่กูใช้ของไก่เกาไง มันก็เลยใช้ไม่ได้ทำไมไม่มีเน็ตเนี่ย
นี่ไง
เปิดเน็ตหรือยัง
เน็ตมันตัดหรือเปล่าเครื่องนั้นน่ะไม่ได้จ่ายตังค์
หรอ
ต้องไปจ่ายยังไง มันไม่มีบิลมาหรอหรือยังไง
ก็ถ่ายเบอร์นี้สิ ก็เบอร์นี้ไปจับ
ายนที่
ก็คือเข้า ใช่เหรอใช่อันนี้เน็ตนี่สิ
นี่
นี่ อ่ะคือกระตู ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันบอก อีเกมมันไม่มีเน็ตหรอ อ๋อ แล้วมันแชร์มาจากเครื่องไหน
เครื่องนี้แชร์ไปเครื่องนั้นสิ
เนี่ยมันเขียนว่าสมัครไอ้ Grab Food นี่ไง สมัคร Grab Food ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันก็เขียนเนี่ย มันเขียนเป็น www ของ Grab นะ นี่มึงดู เนี่ยเป็น www ของ
อืม
Grab ปึ๊บ เข้าไปใน www ของ Grab ตาทีนี้ก็ เข้าไปในนี้แหละ มันจะบอกว่าสมัครเป็น partner เราจะเป็น partner ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตั้งชื่อร้านของเรา
อืม
ร้านกาแฟของเราคือร้านอะไรล่ะ Coffee Street ก็ Coffee Street Coffee